สวัสดีครับ เพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่น ทุกท่าน ได้เวลาแล้วที่เราจะ นัดหมายกัน เวลา 19 นาฬิกา ที่จะร่วมทดสอบความพร้อม ของเครื่องมือสื่อสาร และ ความอดทน ความพยายาม ศักยภาพของทั้ง บุคคลและเครื่องมือสื่อสาร ก่อนที่สถานี Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่น ควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแล ของกสทช.วันนี้ก่อนที่จะทดสอบความพร้อม ก็จะมีข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อพวกเรา ให้ได้รับทราบรับฟังกัน วันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง สายอากาศ ตามพระราชดำริ โดยเฉพาะเรื่องวันนี้ก็จะเกี่ยวกับ สายอากาศของ แบบเกลียวสำหรับส่งวิทยุกระจายเสียงนะครับสำหรับ FM คงจะต้อง ทราบกันก่อนว่า พวกเราเนี่ย หลายท่านอาจจะยังไม่เคยเข้าไป ในบริเวณพระตำหนักต่างๆโดยเฉพาะพระตำหนักจิตรลดารโหฐานนะครับในบริเวณสวนจิตรลดาเอาสวนจิตเป็นหลัก นะครับ ที่ <coughs> ทุกคนเคยดู ภาพยนตร์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ก็คงจะ คิดคงจะนึกภาพว่าโอ้ข้างใน บริเวณสวนจิตรลดานั้นจะต้องเต็มไปด้วย ปราสาทราชมณเฑียรสิ่งสวยงามข้าทาสบริวารเยอะแยะหมด จะต้องแต่งตัวสวยงามอะไรต่างๆต้องนึกถึงอย่างนั้นตลอดนะครับประดับประดาด้วย สวนอุทยานดอกไม้ต่างๆเต็มไปหมด เหมือนกับ ใน ภาพยนตร์จักรจักรวงศ์วงศ์ที่ พวกเราได้เคยดูกันตั้งแต่เล็กจนกระทั่งโต แต่ ข้อเท็จจริง นะครับ ใน พระตำหนักของพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้น เดินสำรวจนะครับท่านใดที่พอจะรู้จักอะไรเดินสำรวจหรือขับรถผ่านในบริเวณนั้น จะต้องเต็มไปด้วย ต้นไม้ใหญ่ มีความสงบ มีความร่มเย็นของต้นไม้ใหญ่ นะครับอันนี้
ก็สรุปแล้วทางด้านของ
แล้วบริเวณต่างๆเนี่ย
รถติดนะครับ
เต็มไปด้วยเลือกสวน ไร่นา
รายงานอยู่เนี่ย
แปลงเพาะชำแปลงสาธิตต่างๆมีทั้ง บ่อเลี้ยงปลา
มากครับ
มีทั้งฟาร์ม
ครับออกรายการ
นะครับโคนม
น้องสดเลย
เป็นฝูงๆเลยแล้วสัตว์ต่างๆหลายๆอย่างหลายๆชนิดนะครับที่ ประชากรทั้งหลายนะครับ จะนำเอาเป็นแบบอย่าง เพื่อที่จะไปเผยแพร่ต่อไปอันนี้เป็นการ ทดลอง เป็นการสาธิตทดลองแปลงต่างๆนะครับมีทั้ง โรง นมวัว มีทั้งนมผง มีทั้งนมอัดเม็ดโอ้นมสดพาสเจอร์ไรซ์ โรงสีข้าวก็มี แปลงปลูกข้าวก็มีแปลงเกษตรก็มีไม่เหมือนกับ ที่เราจินตนาการเหมือนกับดูหนังเรื่องจักรจักรวงศ์วงศ์ นี่แหละครับ เพราะอะไร ใช่ไหมเราก็ต้องเข้าใจแล้วว่า จริงๆ พระองค์ท่านเนี่ยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข ของประสบนิกรของพระองค์ พระองค์ถึงได้ต้นทดลองเองเมื่อทดลองเอง นำเอาสิ่งที่ทดลอง เอามาใช้เอามาแนะ ให้ ประสบนิกร ทำตามอย่างแล้วก็ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากพระองค์ท่านได้ทดลองมาแล้ว ตอนนี้ก็ต้องมาเข้าใจก่อนว่าในด้านสื่อสารเช่นเดียวกัน ในด้านการสื่อสาร ถ้า เข้าไป แต่ก่อนนี้หน่อยก็จะเห็นเยอะก็คือ แสกาต่างๆนะครับติดไว้เลยตามระเบียงพระตำหนักจุดนู้นบ้างจุดนี้บ้างอะไรต่างๆหลายรอบ เพื่ออะไรเพื่อที่ พระองค์ท่านเนี่ย จะทรงใช้ทดลองค้นคว้าด้านระบบสื่อสาร ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง พระองค์ท่านจะได้รับฟัง สดับจับฟังข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบต่างๆของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านจะได้รู้เลย ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่า ข้าราชการทั้งหลายปฏิบัติหน้าที่ บำบัดทุกข์บำรุงสุข ตามที่ถวายสัตย์ไว้หรือเปล่าอะไรเนี่ยครับด้วย รู้หมดทุกอย่าง แล้วก็จะสังเกตว่า หน่วยงานราชการใด ระบบสื่อสารมีปัญหาต่างๆพระองค์ก็จะต้อง ทรงหาวิธีแนะวิธีแก้ไขและก็พระราชทานกระแสพระราชดำรัสไปยัง หน่วยงานต่างๆนั้นๆที่มีส่วนรับผิดชอบในด้านระบบสื่อสาร อันเนี้ย ทำให้ผู้ที่มีความรู้และก็สนใจนะครับในด้านสายอากาศเนี่ยเป็นพิเศษ ก็ได้ทดลองค้นคว้าตามแนวพระราชดำริ หลายท่านที่มา รับใช้ใกล้เบื้องยุคลบาททางด้านระบบสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นท่านเวีย001นะครับท่านเวีย001ก็ท่านสุชาติเผือกสกล นะครับก็รับใช้ ค่อนข้าง มากเพราะว่า ท่านคุมสื่อสารของตำรวจอยู่สมัยนั้น และตอนหลังก็มาเป็น อธิบดีกรมไปรษณีย์โทรเลข ก็ได้ ดึง วิชาความรู้ความสามารถแล้วดึงศักยภาพ ของนักวิทยาศาสตร์เล่นสมัยนั้นเป็นนักวิทยาศาสตร์สมัครเอามาใช้ประโยชน์ เป็นอเนกอนันต์ ไม่ใช่น้อยครับก็นี่แหละ เพราะว่า ได้ติดตามพระองค์ท่านและอีกท่านหนึ่ง ในด้านการค้นคว้ามีหลายท่านมากนะครับแต่เอาตัวอย่างที่วันนี้เราจะพูดถึง ผู้ทรงคุณวุฒิอีกท่านหนึ่ง ที่ ได้รับพระกรุณาธิคุณทดลองค้นคว้าถวายงาน ก็คือ อาจารย์ดร.สุธีอักษรกิจ คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์อดีตนะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ นี่อีกท่านหนึ่งที่ได้ สร้างค้นคว้าอะไรต่างๆมากมาย นะครับให้กับวงการสื่อสาร สื่อมวลชนทั้งหลาย ฉะนั้นเราก็จะต้องรู้อีกนิดนึงก่อนจะเข้าถึงตอนนั้นก็คือ การสื่อสารเนี้ย เป็นดัชนีที่บอกถึงความเจริญของประเทศชาติ ประเทศใดที่มีความเจริญ มีการติดต่อสื่อสารโทรคมนาคมอย่างทั่วถึงทั่วทุกภูมิภาค ก็ได้รับการยอมรับเพราะว่าเทคโนโลยีสูง ประเทศกว่าประเทศที่ล้าหลัง การสื่อสารปัจจุบันนี้ แทบจะหายากเลยและก็ขาดแคลน ถ้าเกิดเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนามันจะลำบากแต่ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย จะไปอะไรต่างๆได้หมดนะครับทั้งนี้การสื่อสารก็เป็นปัจจัยสำคัญ ในการดำเนินธุรกิจการบริหารและก็เป็นหัวใจยิ่ง ของความมั่นคงของประเทศ และเป็นองค์ประกอบที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ ซึ่ง คนไทยเรา เป็นประเทศที่ โชคดีประเทศหนึ่ง นะครับเพราะว่าปวงชนชาวไทยเนี่ย มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับที่ทรงสนพระทัยในเรื่องการ เทคโนโลยีในเรื่องการสื่อสารต่างๆเนี่ย พระองค์ท่านได้นำประโยชน์มายัง ประเทศชาติเป็นอย่างยิ่งในการพัฒนาด้านนี้ ครับโดยเฉพาะการประยุกต์ใช้ เครื่องมือสื่อสารระบบสื่อสารต่างๆให้เกิดประโยชน์โดยตรงต่อความสุขทุกข์ของมหาชนของประเทศไทยอย่างแท้จริง ทรง จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียง ยุคนั้นนะครับต้องขอเอ่ยก่อนนะครับท่านแก้วขวัญวัชโรไทยผู้อำนวยการใหญ่ของสถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิต ครับท่านก็เคยได้กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินกลับมาประทับอยู่ในเมืองไทยเนี้ย เป็นการถาวร พระองค์ท่านก็ตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงอส.ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2495 โดยใช้ตัวอักษรย่อว่าอส.ทรงนำมาจากคำว่าพระที่นั่งอัมพรสถาน ซึ่งเป็นสถานที่ออกอากาศครั้งแรกแล้วก็เป็นที่ประทับชั่วคราว
รับฟัง
เนื่องจากในช่วงนั้นน่ะกำลังมีการซ่อมแซม ปรับปรุงพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
ทีวีเตือนภัย
ต่อมา ก็ได้ย้ายสถานีวิทยุอส.เข้าไปตั้งในบริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วัตถุประสงค์ ที่ทรงจัดตั้งสถานีวิทยุอส.ขึ้น ก็เพื่อเปิดโอกาสให้พระสงฆ์นิกร ได้มีช่องทางในการที่จะติดต่อกับพระองค์ท่านง่ายขึ้น
9
ไม่ต้องผ่าน
ตะวัน
ขบวนการพิธีรีตอง มากมาย
แก้ไขรับฟังได้ระดับ
เพราะว่าพิธีต่างๆเนี่ย
บางครั้งอาจจะเป็นช่วง
สมัยก่อนเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเข้าถึง พระเจ้าอยู่หัวลำบาก แต่ ด้วยความเป็นอัจฉริยะของพระองค์ท่านทรงใช้สถานีวิทยุอส.ในการสื่อสารในการประชาสัมพันธ์ติดต่อข่าวสารกับประชาชน ผู้สนใจที่รับฟังอยู่ทางบ้าน เพราะในระยะนั้นน่ะ ยังไม่มีวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียงที่อย่างกว้างขวางเลย ก็จึงเป็น สื่อสารมวลชนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถติดต่อไปได้ไกลประหยัดและก็ ทำงานได้รวดเร็ว ปัจจุบัน สถานีวิทยุอส.พระราชวังดุสิตส่งกระจายเสียง ด้วยระบบต่างๆนะครับทั้งคลื่นสั้น ทั้ง AM ทั้ง FM นะครับต่างๆซึ่งอายุของสถานี นับเมื่อปี 30นะครับประมาณปี 30 ก็ ตอนนั้นปี 30 บอกว่า 35 ปีแล้วตอนนี้ 30 ก็โอ้โห60 ประมาณ60 กว่าปีเข้าไปแล้ว นะครับพระองค์ท่าน พระราชทานพระราชดำริในการพัฒนา สายอากาศวิทยุกระจายเสียงระบบ FM
ช่วงของปากซอยบรมราชชนนี
เพราะว่าระยะหลังนี้ก็ใช้ FM เป็นหลักแล้ว
ช่องตัวดี
วิทยุกระจายเสียงระบบ FM เนี่ยก็ถือว่าเป็นสื่อมวลชนแขนงหนึ่งที่มีความสำคัญ และก็จะต้องเป็น จิตวิทยาความมั่นคงและการพัฒนาประเทศอย่าง ยิ่งใหญ่ เป็นสื่อกลางในการลดช่องว่างระหว่างผู้บริหารประเทศและประชาชน พระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักในบทบาทสำคัญของวิทยุกระจายเสียงเนี้ยมาเป็นเวลานาน ดังนั้นจะเห็นได้จากการที่ทรงตั้งสถานีวิทยุอส.ขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช 2495 ระยะแรก การกระจายเสียงก็เป็นในระบบ AM ระบบคลื่นสั้น ต่อมา ปี 2525 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการ กระจายเสียง วิทยุระบบ FM เพิ่มขึ้น เพราะความนิยมของประชาชนก็มีมากขึ้น เมื่อมีมากขึ้นก็ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างสายอากาศขึ้น ในประเทศ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอะไรๆก็ต้องใช้ของต่างประเทศต้องสั่งจากต่างประเทศซึ่งมีราคาแพงสูงมาก ดังนั้นพระราชดำริของพระองค์ท่านเกี่ยวกับการสร้างสายอากาศ ส่งวิทยุกระจายเสียงระบบ FM นอกจากแสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแล้ว ให้มีการพัฒนาสายอากาศ ชนิดนี้ ราคาแพงนะสมัยก่อนนะ4 ถึง 6 แสนบาทโดยประมาณ เฉพาะสายอากาศเนี่ย ความต้องการในประเทศก็มีมากขึ้น เพราะว่าสถานีต่างๆเนี่ยเกิดขึ้น เป็นร้อยๆแห่งก็เป็นร้อยๆชุด ดังนั้น ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยพระองค์ที่มีต่อประสบนิกร
การ
จะได้ลดช่องว่างการติดต่อสื่อสารระหว่างสถาบันสูงสุดกับประชาชน
นี้ลดปริมาณ
ทั่วไปอีกด้วย งานสนองพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาสายอากาศระบบ FM
ซึ่งตอนนี้คาดว่า
ก็ได้เริ่มค้นคว้ามาตั้งแต่ปี 2524 โดยจัดสร้างเป็นสายอากาศแบบเกลียว ขนาดเล็ก 1-2 รอบ จำนวน 4 เบ สายอากาศชนิดนี้จัดสร้างขึ้นเป็นพิเศษ ให้สามารถทนกำลังส่งได้ถึง
ทีละ2 บาท
40 กิโลวัตต์ โดยใช้วัสดุต่างๆที่หาได้ในประเทศ ไม่ใช่ของนอก และก็ออกแบบเป็นมาตรฐานสากล ต่อเชื่อมโยงกับเครื่องส่งโดยใช้ สาย ทั่วไปได้ด้วย แต่มีข้อดีกว่าสายอากาศของต่างประเทศ หลายประการเช่น
ราชพฤกษ์12
ชุบโลหะพิเศษป้องกัน และก็ให้ทนต่อสภาวะอากาศแวดล้อมต่างๆที่เต็มไปด้วยมลภาวะในกรุงเทพมหานคร
วันอาทิตย์ที่
เห็นไหมครับ
9 6
จะต้องมีการศึกษาค้นคว้าว่าสภาพภูมิอากาศเป็นเช่นไร เราก็พยายามใช้ ดัดแปลงวัสดุต่างๆให้เข้ากับสถานการณ์บ้านเมืองของเราภูมิประเทศของเราถ้าต่างจังหวัดไม่มีมลภาวะก็ไม่เท่าไหร่แต่กรุงเทพเนี่ยมลภาวะมาก
ราชพฤกษ์12 แจ้งสถานีประจ
ควันจาก รถที่ติดขัดคับข้างเป็นมลภาวะที่สำคัญที่จะกัดกร่อนสายอากาศ ก็ต้องมาคิดค้นมีสารอะไรต่างๆเพิ่มเติม และสายอากาศ
มันผ่านไปเยอะ
ที่เต็มไปด้วย
เยอะถูกต้อง
ป้องกันมลภาวะในกรุงเทพเนี่ยก็ยังเป็นสายอากาศที่มีระบบ ฟ้าผ่าเบื้อง
ตรงนี้
การที่จะห้ามฟ้าไม่มีทางห้ามได้ครับแต่อย่างน้อยๆมี
ใช้เยอะ อายุเยอะ
ป้องกันความเสียหายได้อีกส่วนหนึ่งพอสมควร เพื่อป้องกัน ถูกทำลายจากฟ้าผ่าสายอากาศมีค่าทวีกำลังสูงอัตราคลื่นสถิต ก็คือ VSWR นะครับ VSWR ที่เราเรียกกันต่ำมาก สามารถปรับลงได้ถึง 1 ต่อ .08 และก็ไม่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะไรเมื่อนำไปติดตั้งที่ตัว tower ตัวเสาแล้ว เพราะการดีจูนแทบไม่ต้องมีเลย ดังนั้นจึงไม่จำเป็นจะต้องมีหางหนูหรือ matching stub เพื่อป้องกันเพื่อเป็นการปรับแก้อัตราส่วนคลื่นสถิตจึงทำให้ไม่มีการสูญเสียพลังงานในส่วนนั้น การ กระจายคลื่น เป็นแบบขั้ว คลื่นของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นสนามไฟฟ้าครับหมุนเป็นวงกลม ออกอากาศได้รอบตัว หรือปรับรูปของ กระสวนการกระจายคลื่น ให้เป็นรูปแบบต่างๆตามเขตบริการที่ต้องการสามารถดัดแปลงได้ ไปสถานที่ต่างๆแบบนี้ ก็ปรับไปองศานี้ปรับไปมุมนู้นมุมนี้ได้หมดเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานแนวคิด ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการพัฒนาสายอากาศชนิดนี้ แม้กระทั่ง การวัดทดลองเมื่อได้นำไปติดตั้งแล้ว ก็ทรงพระราชทานคำแนะนำ
การจราจร
ให้มีการวัดกระสวนการแผ่คลื่น
รถน้อยแต่
ที่ระยะทางและในรัศมีต่างๆรอบ
นิดหนึ่งในช่วง ปริมาณมากครับช่วงเช้าวันนี้
สายอากาศ 1 กิโลเมตร2 กิโลเมตร20 กิโลเมตรเป็นต้น
หน้าสวน
เพราะว่าพระองค์ทดสอบทดลองค้นคว้ามาแล้ว
กอซ้าย
ด้วยพระองค์เอง
มุ่งหน้าไปพหลโยธิน
ในด้านต่างๆโดยเฉพาะย่าน VHF
ออกมุ่งหน้าทางแยกลาดพร้าว
เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นว่า
ช้าขณะในงานนั้นอยู่
ผลกระทบของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเช่น ตึก
กับการถนนพหลโยธิน
สูงใหญ่อาคารต่างๆที่มี
มุ่งหน้าไป ของอตกในช่วงนี้
สิ่งปลูกสร้างมีโลหะชีนมากมาย หรือที่โล่งแจ้ง ทดสอบมาหมดแล้วเป็นต้น ว่ามีผล ต่อการกระจายคลื่นอย่างไร ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึง ประสบการณ์และพระราชอริยภาพของพระองค์ท่านในทางวิทยุสื่อสาร ได้อย่างดีเยี่ยม แม้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะมีพระราชภารกิจที่ทรงปฏิบัติ เพื่อความผาสุกของประชาชน มากมายสุดจะพรรณนา แต่พระอริยวัตรของพระองค์ท่าน ที่ได้ทรงดำเนินการอยู่นั้นก็เปลี่ยนไปด้วยความเมตตาและห่วงใยในสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรตลอด พระราชดำริในการพัฒนาระบบวิทยุ และการสื่อสารเป็นส่วนสนับสนุนที่สำคัญ ทำให้พระองค์ท่านสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ทันเหตุการณ์และมีประสิทธิภาพสูงสุด เหตุเกิดอะไรที่ไหนอย่างไรแป๊บเดียว พระองค์ท่านก็ทรงทราบ หน่วยงานราชการบางหน่วย ยังตามไม่ทันเลย นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างและในกรณีของพระราชดำริเกี่ยวกับ ระบบวิทยุกระจายเสียงนั้น ก็จะเห็นได้ชัดทั่วกันว่าพระองค์ ทรงใช้สิ่งนี้เป็นสื่อที่ดีที่ทำให้พระสงฆ์นิกรมีความรู้สึกมั่นใจและผูกพันเสมือนหนึ่งอยู่ใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาทของพระองค์ท่านในทุกโอกาส ครับอันนี้ ก็เป็นข้อมูลส่วนสายการต่างๆนะครับที่ ท่านทรงให้ทำ โดยเฉพาะท่านอาจารย์สุธี นะครับคิดค้นมีหลายรูปแบบ อันนี้ก็จะต้อง ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งเอา ง่ายๆก่อนก็ได้นะครับเป็นสายอากาศประเภท ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทางตำรวจทหาร นะครับเขาใช้สายอากาศธรรมดาเป็นสายอากาศ สั้นๆเป็นวิบสั้นๆ ติดต่อไป ก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่เพราะสมัยก่อนยุคนั้น จะมีก็คือที่อเมริกาให้มายุคนั้นก็เป็น FM5 FM5 นี่ก็เป็น quarter wave ธรรมดา การติดต่อสื่อสารมันไม่ได้ไกลแล้วครับ quarter wave เป็นสายอากาศที่ไม่มี gain เข้าป่าเข้ารกไปอะไรต่างๆหรือจะใช้สายอากาศสูงๆยาวๆ ก็มีปัญหาติดกิ่งไม้อะไรต่างๆท่านก็ ให้ ท่านอาจารย์สุธีเนี่ย คิดดูซิว่าจะทำอย่างไร ก็ อย่างที่ใช้เอานี่ก่อนที่ใช้มา ที่ให้ทำเนี่ยมีเยอะมากนะครับพระองค์เนี่ย ให้ค้นคว้าทดลองเยอะมากแต่ที่ใช้กันจริงๆเนี่ย ที่นิยมจริงๆก็คือ4แบบ แบบแรกก็คือ สายอากาศที่คุยเมื่อสักครู่นี้ครับที่ใช้กับ วิทยุกระจายเสียง อันที่สองก็คือ สายอากาศสุธีสอง ซึ่งใช้ในป่าได้ รูปร่าง หน้าตาก็แปลกดีและพระองค์ท่าน พระราชทานนามว่า สุธีสองนะนามว่าไส้กรอกหลวง อันนี้คงเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นรูปนะครับ แล้วก็เหมือนกับที่พระองค์ท่าน พระราชทานนามด้วย รูปร่างต่างๆเนี่ยก็แปลก นะครับอันเนี้ย
มาแล้วมาแล้วเนื่องจากไปรับแฟกซ์อยู่
เห็นไหมครับเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
กระดาษหมด
มีเยอะหลายแบบ
เรียนเชิญครับท่านใดเรียกหาจาก
มีการคิดค้น
วรคิว
หลายเรื่อง
ครับเรียนเชิญครับ
เพราะว่าพระองค์ท่านศึกษา ค้นคว้าลึกซึ้ง
ราชพฤกษ์
และท่านอาจารย์สุธีก็ค้นคว้า เพราะว่าได้เคย เจอตัวจริงกับ ท่านอาจารย์สุธี โอ้โห อายุมากก็จริง แต่ พูดคุยอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเห็นอะไร
กระดึบกระดึบนี่อะไรครับ
ท่านเห็นอะไรเนี่ยออกมาเป็น ทั้งวิทยาศาสตร์แล้วสามารถทำได้พิสูจน์ได้หมด สุดยอดจริงๆ อันนี้ก็
มันหนอนละ
เล่าให้ฟัง
ขอแจ้ง
นะครับว่า
832ครับรายงานสภาพการจราจรเพื่อความ
เรา จงภาคภูมิใจเถอะ
การจราจรรถความ
แล้วเรามาถูกทางแล้วนะครับ
พิเศษ เคลื่อนตัวได้อย่าง
ฉะนั้นเราคงจะต้องนำ สิ่งที่พระองค์ท่าน ได้ทดลองค้นคว้า
เดี๋ยวขออนุญาต
เอามาใช้ ในด้านต่างๆให้เกิด ประสิทธิภาพให้เกิดประโยชน์ แก่ กิจการวิสักเล่นมากที่สุดแล้วก็จะเป็นผลสะท้อนต่อไปยัง ของ ความเป็นอยู่ความปลอดภัย ต่างๆของ
วันอาทิตย์
พวกท่านครอบครัวตลอดจนประเทศชาติ
ครับผม
เราจะ สามารถที่จะช่วยเหลือจะทำได้ เต็มที่
อ๋อโอเคโอเค
ครับวันนี้ก็คงมีเรื่องที่จะ เล่าให้ฟังเป็น เล็กน้อยหน่อยนะครับเลยไม่ต้องกินเวลามากมายเท่าไหร่ เพื่อที่จะให้พวกเราได้ทดสอบความพร้อมกันพอสมควร